เคยแจ้งปัญหาไว้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการใช้งานเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและโทรสำหรับมือถือ ปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้าน AIS 3BB Fibre 3 หรือ AIS PlayBox ก็สามารถติดตามปัญหาต่างๆ ที่แจ้งไว้ง่ายๆ กับ myAIS มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ 1. เปิดแอปพลิเคชัน myAIS 2. เลือกเมนูลัดช่วยเหลือ หากไม่พบเมนูดังกล่าว ให้กดที่เพิ่มเติม จากนั้นเลือกที่เมนูช่วยเหลือได้เช่นกันครับ 3. สามารถเลือกบริการที่ต้องการติดตามปัญหาได้ทันที โดยเลือกที่กำลังดำเนินการ 4. หน้าจอจะแสดงประวัติของข้อมูลเคสที่เคยแจ้งไว้ สามารถกดเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม โดยกดที่ดูรายละเอียด 5. หากปัญหาที่เคยแจ้งไว้ AIS ได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน myAIS และประวัติข้อมูลเคสจะไปอยู่ในแท็บเสร็จสิ้นครับ โดยสามารถดูรายการแจ้งปัญหาย้อนหลังได้ 30 วันครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามปัญหาที่แจ้งไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอินเทอร์เน็ต โทรสำหรับมือถือ ปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้าน AIS 3BB Fibre 3 หรือ AIS PLAYBOX ก็สามารถติดตามปัญหาผ่าน myAIS ได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ